คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้แอดกะเดินทางมาอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมอาจารย์ต้อมนะคะ เมื่อนี้ค่ะท่านผู้ชม ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ต้อมนะคะ ที่เพิ่นถูกหวยเนาะค่ะ เพิ่นกะ จะมาแก้บนนะคะ มาแก้บนอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมอาจารย์ต้อมนะคะ และเมื่อนี้ค่ะ อาจารย์ต้อมนะคะ เพิ่นก็บอกนะคะว่า เพิ่นจะจุดธูปนะคะ จะจุดครั้งเดียวจบเนาะค่ะ เพราะว่าตอนแรกเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะจุดวันที่ 31 นะคะ และมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาได้มา ล่ำแก้บนนะคะและเพิ่นก็เลยจะ ถือฤกษ์มื้อนี้นะคะ จุดธูปให้ โชคต่องวดในวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดไนเดอร์ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาไปเบิงนะคะ มาไปเบิง นำกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้นะคะ เพิ่นจะ ได้ตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
รอบหนึ่งนั้นเนาะยามมื้อแลงฝันว่า ได้ไปเขารับเสด็จรัชกาลที่10ร10เฮา
ครับผมโอ้ฝันดี
ว่าใส่สุ
ครับผม
ดลาบนี่มีเครื่องยศเครื่องลาบแม่น ฝัน บัดนี้ได้ไปสนทนาธรรมกับเพิ่นว่าซั่นสนทนาธรรมเพิ่นละมีพระพักตร์ยิ้มแย้มแจ่มใส เหมือนมีความสุข
ครับผม
นั่นล่ะพระพักตร์เพิ่น เราเพิ่นกะ บอกให้กินข้าวกินน้ำนำเพิ่น น้องดู ความฝันคือเป็นจังซี่ ผู้ใดตีเป็นกะตีเด้อนี่อันนี้ฝากอีกเรื่องนึงก็มีซ้ำนี่ละ
แต่ก็
ฝัน
เป็นฝันดีค่ะ
นั่นล่ะ
ก็รอติดตามเลขธูป
รอติดตามเนาะ
เนาะค่ะแล้ว
รอติดตาม
เราติดตามเลขธูป
อาจจะเลขธูปเข้าก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าอาจารย์ต้อมฝันดีแล้วนะคะ
แม่น อาจจะได้
เอาพิธีก็คงจะใกล้เริ่มแม่นบ่ครับอาจารย์
ใกล้เริ่มละมาครบแล้ว
ครับตอนนี้
ตรงใดนะครับตรงที่
พ่อภาพบอกครับที่เพิ่นกำลัง
อยู่พุ่นละทั้งเทิงพุ่นละเพราะ
สีล่ำตรงนี้บ่
โอ้เพิ่นสิทำพิธีทั้งเทิงหมดติครับ
ว่าเฮา แม่น ที่แรกว่าเฮ็ดกลางแจ้งน่ะลีตนนั่งล่ำ
มันแดดจ้ะ
ยันแป้งย่อย <laughs>
อ๋อ
เอาสั่นเนาะติดตามไป
ค่ะ
ครับ
ผมสวยลำกระแดดฮอนแล้วธรรมดา
ครับ
ธาตุเกศแก้วจุฬามณีดอกหนึ่งถวายไม่สีมหาโพธิ์ดอกหนึ่งถวายพระเจ้าโกอสัญชัย ดอกหนึ่งถวายองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดและองค์หลวงปู่ดูพรหมปัญโย ดอกหนึ่งถวายพ่อพญาอนันตศรีนาคราช พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา พ่อปู่ภุชงค์นาคราช พ่อปู่เกศแก้วนาคราช พ่อปู่ผ้าขาวนาคราช และเทวานาคราชทุกๆพระองค์ ดอกหนึ่งถวายพระเจ้าโกอสัญชัย ดอกหนึ่งถวายพระศรีอริยเมตไตรโยลงมาโปรด ในภายหน้า อะหังมิทุระทา อะหังมิทุระโต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะมุหะกะสุภุนะยะขะ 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 กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีพญาอนันตศรีนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาราโภ ปิโยนาคะขันธปริตตัง กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีพญาภุชงค์นาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาราโภ ปิโยนาคะขันธปริตตัง กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาราโภ ปิโยนาคะขันธปริตตัง กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตตัญจะมหาราโภ ปิโยนาคะขันธปริตตัง กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีวิสุทธิเทวาปูเชมิ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพ่อปู่นาคราชผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาล จงบันดลบันดาลสรรพสิทธิ์วิทยา ดลบันดาลสรรพสิทธิ์พระพรชัย ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในพิธีแห่งนี้ ด้วยโสมาเรสะอวกสะอหังนุกา อเนกาอันตรายาปิวินาสสันตุอเสสโต ยัตโนยัตนังยัตตังยัตติอุอุอิอิปริวัณณัง อันเตสังโฆนะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะนะโมพุทธายะ อะหังนุกาพุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ ธัมมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ ประสิทธิเม ข้าพเจ้าขอพรอันประเสริฐขอให้บังเกิดความสุขความเจริญมีเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดโชคลาภความร่ำรวยความโชคดีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด ปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิทิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคะเยนะสุเขนะจะวิรูปเทหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชัพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมาเกหิจาอปาทเกหิเมเมตังเมตังติปาทเกหิเมจตุปเทหิเมเมตัง เมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทโก มามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโท สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจักเกวราสัพเพภัตตานิปัสสันตุมาจินจิปาปมาคมาอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมานาวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปที อุณนานาภีสารภูมุสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโม โพธิสโตนะโมอาคันติมายาอิติภควาสาธุสาธุสาธุสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส ลำดับต่อไป จะเป็นการถวายเครื่องสักการะ บวงสรวงบูชาองค์เทพเทวา ณ บัดนี้ จะเป็นการถวายเครื่องบวงสรวงสักการะแก่เทพเทวาทั้งหลาย ขอเรียนเชิญเหล่าลูกธรรมของอาจารย์ต้อมดวงธรรมบรรลุได้ตั้งอกตั้งใจน้อมจิตน้อมใจกล่าวคำถวายตามข้าพเจ้าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมชยมังคะรัง พระภูมิเทวานัง นาคาเทวานัง ภูปทีปะจะปุผัง สักการะวันทานัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง สะปะริวารัง อุทกังวรัง อุชุปะระกะระนัง อาคัจฉันตุ ปะริภูมิชันตุ สัพพทาติ หิตายะสุขายะ สันติอุเทวานัง พรหมานัง อินทริยัง อาคันตุกะเทวตา พฤกษเทวา ลุกขเทวัง มุนิวรวจนัง ปิตมาตา ธรณีคงคานัง เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะจะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ผู้เป็นมงคลใน
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ เลขธูปที่อาจารย์ต้อมจุดนะคะ 031 นะคะ นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม กั
031 นะครับ
จับแยกนะคะ
เห็นแล้วล่ะครับ
03 30 0110 3113 เนาะค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ จากอาจารย์ต้อมนะคะ อยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมอาจารย์ต้อมนะคะ อาจารย์ก็ได้ทำพิธีเนาะค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์นะคะ ที่ถูกหวยมารำแก้บนนะคะ แล้วก็อาจารย์ต้อมก็จุดธูปให้ต่องวดนะคะ อาจารย์ต้อมบอกว่าจะจุดครั้งเดียวเนาะค่ะ งวดละครั้ง เพราะว่าถูกก็ถูกไปเลย บ่ถูกก็คืองวดหน้านะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 6 เนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะ ก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ